السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى: ورتل القرآن ترتيلا. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم. ขอความสันติความเมตตา จากเอกอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จงประสบแด่พี่น้องผู้ร่วมศรัทธาที่กำลังให้เกียรติรับชมรายการตะลุยแดนตัจวิดทางสถานีโทรทัศน์ยาตีมทีวีทีวีศรัทธาชนอยู่ณขณะนี้นะครับ กับผมมันซุสาสกุลครับนำพาตะลุยไปด้วยกันตั้งแต่เวลา 5 นาฬิกาจนถึง 6 นาฬิกา ตี 5 จนถึง 6 โมงเช้าทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับอัลฮัมดุลิลละห์ ชุกรขอบคุณต่อพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พระองค์ได้ทรงบันดาลให้กับพวกเราทุกคนนั้นได้มาพบกัน ในการเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการอ่านอัลกุรอาน อ่านอย่างไรชัดเจนอ่านอย่างไรให้ถูกหลักอ่านอย่างไรให้ถูกต้องตามหลักของวิชาตัจวีดนะครับ เพื่อที่จะรักษาเอาไว้ซึ่งความถูกต้องนะครับให้เหมือนกับที่ประทานให้กับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมโดยไม่มีการเปลี่ยนแปลง นะแม้เพียงอักษรเดียวก็ตาม พี่น้องที่เคารพรักทั้งหลายครับอัลฮัมดุลิลละห์ ชุกรขอบคุณต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พระองค์ได้ทรงให้ลมหายใจในเช้าวันใหม่แบบนี้กับพวกเราทุกๆคน นะเพื่อที่เรานั้นจะได้มุ่งมั่นจะได้พยายาม นะจะได้เต็มที่กับการทำอิบาดะห์เพื่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา กี่มากน้อยแล้วกับผู้คนอีกมากมายที่เขานั้นไม่มีโอกาสที่จะตื่นมาในยามเช้าแบบนี้แต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงคัดเลือกพวกเราทุกๆคน นะเพื่อที่จะ มีโอกาสในการที่จะนะกลับเนื้อกลับตัวนะดำเนินอยู่ในแบบฉบับของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอยู่ในหนทางของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะฉะนั้น สิ่งที่สำคัญนั่นก็คือเราจะต้องชุกร ขอบคุณต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากันให้มากๆนะครับกับเนียมัตความโปรดปรานที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงมอบให้กับเรานะครับ พี่น้องที่เคารพทั้งหลายครับ นะ ก็อัลฮัมดุลิลละห์ครับสถานการณ์ นะน้ำท่วมนะครับทาง3จังหวัด นะนราธิวาสยะลาปัตตานีของเราก็ น่าจะเป็นช่วงที่ นะพี่น้องทุกๆท่านนะครับก็ได้รับ นะผลกระทบแล้วก็กำลังเรียกได้ว่าฟื้นตัวแล้วก็ตั้งตัวกันแล้วก็หลังจากนี้ก็คงจะมีนะครับค่าใช้จ่ายอะไรอีกมากมายในการบำรุงรักษานะฮะไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่นะเสียหายไปนะครับบ้านเรือน นะครับเครื่องใช้ภายในบ้าน นะครับ ก็อัลฮัมดุลิลละห์ครับนะพี่น้องของเราก็ยัง เรียกได้ว่า ระดมทุนแล้วก็ช่วยเหลือนะครับพี่น้องของเราอย่างต่อเนื่องนะครับสิ่งที่สำคัญนั่นก็คือขอให้พวกเราทุกคนนั้นได้ฉุกคิดแล้วก็พินิจพิจารณาตัวของเราเอง นะฮะในการที่จะนะใคร่ควร นะครับสิ่งใดที่เป็นสิ่งที่เป็นความโปรดปรานจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้เรากล่าวอัลฮัมดุลิลละห์และสิ่งใดที่เป็นบททดสอบจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ให้เรานั้นได้อดทนและก็น้อมรับนะครับสิ่งที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงทดสอบกับเรา นะครับการทดสอบจะมาด้วยกับเนียมัตความโปรดปรานก็เป็นได้นะครับ การทดสอบจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะบางครั้งก็มาด้วยกับนะ สิ่งที่อาจจะทำให้เรานั้น นะสูญเสียนะครับสิ่งต่างๆนะฮะภายในครอบครัวของเราก็เป็นได้เช่นเดียวกันนะทั้งหลายทั้งปวงนะฮะชูโกรขอบคุณต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและยืนหยัดและอดทนนะครับในหนทางของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและแน่นอนครับหลังจากความยากลำบากคือความง่ายดายที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทรงประทานให้นะครับรายการตะลุยแดนตัจวีดขอเป็นหนึ่งกำลังใจนะครับให้กับพี่น้องทุกๆท่าน นะครับ เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องทุกๆท่านนะครับขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงคุ้มครองพี่น้องพวกเรานะทุกๆคนอัลลอฮุมมะอามีน พี่น้องที่เคารพหลายครับรายการตะลุยแดนตัจวีดของเรานะครับก็ดำเนินกันมานะครับ นะปีนี้ก็จะเข้าสู่นะปีที่3ปีที่4ของเรานะในการตะลุยแดนตัจวีดของเรานะครับจริงๆแล้วเราก็เริ่มกันมาตั้งแต่นู่นเลยนะปี 2019 นะ2019 นะ2019 2020 2021 2022 นะ23 24โอ้โห5ปีแล้วนะ อัลฮัมดุลิลละห์เลยนะครับนะเอาตีเป็น 2020 กันแล้วกันนะครับเข้าสู่ปีที่4ของเรานะครับกับรายการตะลุยแดนตัจวีดของเรานะครับ ก็ยังต่อเนื่องนะครับกับการติดตามของพี่น้องทุกๆท่านนะครับกับการติดตามของพี่น้องทุกๆท่านอัลฮัมดุลิลละห์นะครับโดยที่ไม่มีการ ลดน้อยถอยลงไป นะครับยังมีการติดตามอย่างต่อเนื่องนะครับสมาชิกของเราในรอบที่2นะของเรานะตอนนี้ก็70ท่านแล้วนะ70ท่านแล้วสมาชิกนะที่ร่วมกันที่จะ ส่งนะฮะ ในเรื่องของการอ่านอัลกุรอานของเรานะครับนะอัลฮัมดุลิลละห์นะเพราะฉะนั้นขอให้พวกเราทุกคนนั้นชุกรขอบคุณต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากันให้มากๆครับนะพี่น้องครับไปปลุกกันมาครับไปปลุกกันมานะครับร่วมกันแชร์ความดีนี้ไปสู่คนที่เรารัก ให้พวกเขานั้นได้รู้จักแล้วก็เรียนรู้อัลกุรอานกันครับนะแชร์กันมาครับเพราะว่าในช่วงแรกของเราเนี่ยก็จะเป็นในช่วงของอะไรครับเจาะประเด็นตัจวิดนะครับนะอยากจะให้มากันครบๆแล้วก็เราก็จะได้ร่วมเรียนกันนะครับแล้วก็เชื่อว่าบังลาติฟนะบังลาติฟมีล่ามของเราก็กำลังรับชมอยู่ณขณะนี้นะในช่วงนี้ก็นะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับให้บังลาติฟของเรานั้นได้พักผ่อนนะครับเนื่องจากว่าช่วงนี้นะบังลาติฟของเรานะก็ติดตามรายการของเราอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ นะอาจจะมีไม่สบายบ้างนะครับก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับอามีนยาร็อบบัลอาลามีนทบทวนในซูเราะห์อัตตอริกกันครับซูเราะห์อัลฟาติฮะห์ก่อน أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين นะครับ กะชะริฟะคุณอาซียะห์นะครับคุณคณิษฐา นะครับผอ.ศิริยาคุณสมจิตคุณจิตรดานะครับนะ กะเยาวเรศนะครับวะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์มาต่อมาแล้วนะครับนะอัลฮัมดุลิลละห์มาชาอัลลอฮ์มาชาอัลลอฮ์แชร์กันไปอีกครับผมเราจะได้เริ่มกันนะครับซูเราะห์อัตตอริก บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม วัสสมาอิวัตตอริก วะมา อัดรากะมัตตอริก อัน นัจมุสซากิบ إن كل نفس لما عليها حافظ فلينظر الإنسان مما خلق خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب صدق الله العظيم เจาะประเด็นในอายะที่7พร้อมกันแล้วหรือยังครับ เจาะประเด็นในอายะที่7นะครับเมื่อความเดิมตอนที่แล้วเราได้เจาะประเด็นกันไปในอายะที่6คุลิกมิมมาอินดาฟิก วันนี้เจาะประเด็นกันในอายะที่7ครับพี่น้องที่เคารพทั้งหลายครับ ยะครุจุมินบัยนิศซุลบิวัตตรออิบ ยะครุจุพร้อมกันแล้วนะครับสมุดปากกาพร้อมนะครับในการติดตามรายการของเราสมุดหนึ่งเล่มปากกาหนึ่งด้ามมุสฮับคู่ใจนั่งหน้าจอนี่คือแคปชั่นของเราในการติดตามรายการของเรานะครับถ้าหากว่าอยากจะได้ประโยชน์นะครับ1สมุดต้องมี2ปากกาต้องมี3มุสฮับคู่ใจนะครับ4นั่งหน้าจอ นะครับ แล้วก็จดบันทึกนะจากสิ่งที่เรานั้นได้เรียนกันไป คำแรกครับยะครูจู ยะครูจูจังหวะแรกอักษรยาฐานเกิดอยู่ที่กอลอกอลอก็คือกลางลิ้น นะครับอักษรยากับอักษรยีมมีความแตกต่างกันก็คืออะไรครับ คือความแน่นและความบาง นะครับอักษรยาไม่มีความแน่นนะครับนะอักษรยาไม่มีความแน่นยะยียูไปเจอกับอักษรคอพี่น้องที่เคารพรักทั้งหลายครับ อักษรคอฐานเกิดอยู่ที่บคอผอพอโอ้โหมาแล้ว บคอบนลำคอผอพึ่งเสียงแผลงพอพานพ่นลมเอียครูยู เอียค เอียคเอียค แล้วก็เวลาออกเสียงนี้ก็ให้มีการแผงลิ้นเกิดขึ้นด้วยเพราะเป็นหนึ่งในอักษรอิสติอละ เป็นหนึ่งในบรรดาอักษรอิสติอละ จะไม่บอกแค่ว่ายัก ยักรูยูยักรูยูอย่างนี้ไม่ถูกต้อง ถ้ายักรูยูแสดงว่าคอฟัตฮะดังค่าคอฟัตฮะค่า อันนี้คอฟัตฮะดังข้อเพราะฉะนั้นความแผงของมันจะต้องเกิดขึ้นเป็นยัก ยัก ยักเราจะไม่อ่านว่ายักยักรูยูนะเสียงจะไม่แบนนะ เสียงจะไม่แบนนะอ้าวมาแล้วมากันแล้วตื่นกันมาแล้วอัลฮัมดุลิลละ มาชาอัลลอฮ์วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ทุกท่าน นะครับคุณดารณี นะครับคุณสมจิตนะคุณหวันมาคุณกัสมานะ บอคอผอพอบนลำคอเสียงแผลงและพ่นลม อักษรรอตัวนี้มาแล้วครับรอเรือสีแดง รอเรือสีแดงนั่นก็คือรอเรือรอตัฟคีมในภาษาอาหรับรอตัฟคีมตัฟคีมหมายถึงรอหนา รอฎอมมะรู ยะครูจู ยะครูจู ยะครูจูนะฮะมา ปลกงปลายลิ้นจรดกลางเหงือกนั่นคือรหัสของมันมาชาอัลลอฮ์ปลกงรอเรือสีแดง อัลฮัมดุลิลลาห์ ไปดูตัวต่อไปครับตัวยีมฐานเกิดอยู่ที่กอลอเช่นเดียวกันแต่อันนี้กอลอแน่น กอลอแปลว่ากลางลิ้นวงเล็บวันแน่นด้วยนะเป็นอักษรอัดแน่นเกิดขึ้นชิดดะ นะครับนะ ยังอูรูจูเย ยียูเย ยียูโดยเฉพาะอักษรยีมจะไม่มีการพ่นลมนะครับ อย่าอัดแรงเกินไปกะบุลันมาแล้วอัลฮัมดุลิลละ อย่าอัดแรงเกินไปเพราะถ้าอัดแรงเกินไปเดี๋ยวจะกลายเป็นตัวเชนไปชิวชิวชิวยังไม่ถูกต้อง ยะครูจู ยะครูจู ยะครูจูโอเคนะครับ ไปดูกันต่อนะครับคำนี้นะครับติดพันกันไปจนถึงซุลบิมิมบัยนิซุลบิ นะ ประโยคนี้นะครับกินไปถึงนะวะซ้อนไปถึงนะ บัยนิซุลบิไปดูจังหวะแรกกันก่อนอักษรมีมฐานเกิดอยู่ที่ปอปา ปอปาหมายถึงริมฝีปาก ปอปาหมายถึงริมฝีปากปากบนปากล่างแตะกัน ปากบนปากล่างแตะกันและในลักษณะนี้เกิดอะไรขึ้นครับ มีสระนูนมีสระสุกุลหลังจากนั้นพบกับอักษรบา นะครับ เพราะนั้นในรอซัมอุสมานี นะครับรอซัมอุสมานีนะครับนะหนังสือนะที่เราได้แจกมาจากคูเวตก็ดีหรือมะดีนะห์หรือมักกะก็ดีเนี่ย นะครับก็จะมีมีมตัวเล็กให้พวกเราทุกคนนั้นได้รู้ว่านี่คือฮุกมอิกลาบ เปลี่ยนนูนเป็นมีมพร้อมหน่วงเสียงสองฮารอกัต เปลี่ยนนูนเป็นมีมพร้อมหน่วงเสียงสองฮารอกัต นะครับเพราะฉะนั้นฮุกมนี้นั่นก็คือฮุกมอิกลาบ นะเปลี่ยนนูนเป็นมีม นะครับมีมสองว่าอย่างนี้ดีกว่ามีมสอง นะเปลี่ยนนูนเป็นมีม อิกลาบเปลี่ยนนูนเป็นมีมหน่วงเสียงสองฮารอกัตเพราะฉะนั้น เมื่อเรารู้ฐานเกิดของอะไรละรู้ฐานเกิดของ มีมแล้วมีมก็คืออะไรปิดปากและ ปิดปากปากบนปากล่างแตะกันเฉยๆในขณะที่เราหน่วงเสียงเนี่ย นะครับ ให้เราปิดปากเป็นรูปของอักษรมีมมิม ยะครุจุมิมยะครุจุมิม นี่แหละครับ ปิดปากในรูปของอักษรมีมโดยที่เราจะไม่ต้องเม้มปากเยอะ นะฮะไม่ต้องเม้มปากเยอะ นะยะครุจุมิม บัยมิม บัย นี่เลยครับเขาเรียกว่าเป็นอิกลาบไปในตัวแล้วเปลี่ยนนูนเป็นมีมไปในตัวแล้ว เปลี่ยนนูนเป็นมีมไปในตัวแล้ว และการอ่านอิกลาบ นะครับก็เกิดขึ้นไปในตัวของมันแบบธรรมชาติโดยที่เราเนี่ยไม่ต้องอะไรเลยนะไม่ต้องไปกังวลอะไรทั้งสิ้น นะครับมิม ยะครุจุมิม บัยนิศซุลบิ นะครับ ไปดูกันต่อครับอักษรบาก็เช่นเดียวกันฐานเกิดอยู่ที่ริมฝีปากนะครับในจังหวะนี้ยังไม่มีการสะท้อนเสียงใดๆทั้งสิ้น นะครับและนอนหนูสีชมพูเกิดขึ้นทันทีนอนหนูสีชมพูหมายถึงอะไรครับลีนุนอ่อนนุ่ม หนึ่งในนั้นก็คืออักษรยา ยามีสระสุกูลก่อนหน้ายามีสระฟัตฮะลีนุนอ่อนนุ่ม บัย ยัครุจุมิน บัยนิศซุลบิบัยอย่าไปใบ เราจะไม่อ่านอะไรครับ นะ เราจะไม่อ่าน เรียกว่าเน้นเสียงเป็นอะไรยังคุรุจุมิน บัยบัยนิสทำไมถึงมาว่าไม่เน้น ทำไมถึงต้องอ่านให้อ่อนนุ่มและทำไมถึงว่าไม่ยอมอะไรไม่มีการเน้นเพราะว่ากลัวว่าจะออกเสียงอักษรยาแบบเหมือนมีสระสุกูลเหมือนมีสระชัดดะ เป็นอะไรใบ ใบ ใบไม่เอาใบ มีการโยงเสียงอย่างสวยงาม นะ ยัครุจุมิน บัยนิศซุลโอเคนะครับเอาไปดูกันต่อตัวนูน นูนฐานเกิดอยู่ที่ปลกงปลกงปลายลิ้นจรดกลางเหงือกนะฮะกระดกลิ้นขึ้นไปอักษรนูน นะเสียงออกจมูก นูนนี่ไปเจอกับซอด อักษรซอด เป็นหนึ่งในอักษรเฝ้าระวังเช่นเดียวกันนะตัวซอด ซอดมีสิฟัตอะไรบ้างอ้าวนานๆทีถามที อักษรซอดมีสิฟัตอะไรบ้างครับอักษรซอด1 2 3 4 5 6มาครับ นะพี่น้องครับมาชาอัลลอฮ์54ท่านมาแล้วตื่นมาแล้วอัลฮัมดุลิลละ อักษรซอดมีสิฟัตอะไรบ้างนะ รหัสตัจวีดของเขาก่อนรหัสตัจวีดของเขาก็คืออะไรครับชอลอ ชอลอช่องลิ้น ชอลอ พอพออหมายถึงอะไรครับช่องลิ้นแผง นะแล้วก็อ้วนพ่นลมแผงแล้วก็อ้วน นี่คือลักษณะของตัวซอสเขา <coughs> นะนี่คือลักษณะของอะไร ของตัวซอส นะครับตัวซอสมีลักษณะอะไรบ้างคุณเยาวเรศมาแล้วครับ1พ่นลม2เสียงหลวม3เสียงแผง4เสียงอ้วน5มีเยื่อใย6ซอฟิตเสียงคล้ายสัตว์ปีกมาชาอัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลละ เอาไปเลยคนละ100คะแนนใครตอบถูกนะครับ นะคุณอริสรามาชาอัลลอฮ์คุณอริสรา ฝากติดตามตลอดไปเลยนะครับคุณอริสราครับ มาชาอัลลอฮ์พ่นลมแผงหลวมอ้วนมีเยื่อใยมาชาอัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลละ นะกะเยาวเรศตัวซอดนะอัลฮัมดุลิลละ คุณนัจดานะครับคุณฟาติมามินินะอัลฮัมดุลิลละมาชาอัลลอฮ์ ถูกต้องครับ นะทุกคนนะใครตอบถูกนะครับรับไปเลย100คะแนนยะครุจุมิน บัยนิศซุลบิบัยนิศซุลบินะลามสุกูล ลามสุกูลชอลามนะอิซฮัดอามชอลามอิซฮัดอาม นะครับอิซฮัดอามก็คือการอ่านชัดบนอักษรตายทั่วๆไปหนึ่งในนั้นก็คืออักษรลามโดยที่ไม่ได้มีหุกกลมอะไรเรียกกับมัน ลามสุกูลตัวนี้จะต้องกระดกลิ้นขึ้นไปให้ได้นะครับ ยะครุจุมิน บัยนิศซุลบิ บัยนิศซุลซุล กระดกลิ้นขึ้นไปนะ กระดกลิ้นขึ้นไปได้ ถ้ากระดกลิ้นขึ้นไม่ได้นี่เดี๋ยวงานจะเข้าเนี่ยจะกลายเป็นนูนบัยนิซุนซุนแมวซุลกระดกลิ้นขึ้นไป ขอให้เสียงของเรานั้นไปติดอยู่ที่ไหนติดอยู่ที่ปลายลิ้น นะศรัทธาในอามันฝากติดตามตลอดไปเลยนะครับโอ้โหศรัทธาในอามันนี่ นะครับ แสดงว่าติดตามรายการของเราอย่างต่อเนื่องเนี่ยตอบชอลามอิซฮาดอามได้เนี่ยอัลฮัมดุลิลละมาชาอัลลอฮ์ศรัทธาในอามันนะครับมาชาอัลลอฮ์ นะศรัทธาในอามันยืนหยัดบนหลักการฮันเนี่ยมาชาอัลลอฮ์ยะครุจุมินบัยนิศซุลบิอักษรบามาสักครู่นี้เราก็เจาะประเด็นกันไปแล้วฐานเกิดอยู่ที่ริมฝีปากมาชาอัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลละ ประโยคต่อไปครับวัตตรออิบ วัตตรออิบ อักษรวาวจังหวะแรกฐานเกิดอยู่ที่ปอหูปอหูริมฝีปาก นะปอหู มาชาอัลลอฮ์ พี่น้องก็จะฟังกันเพลินๆไปนะครับการอธิบายตัจวิดเนี่ย ฟังกันเพลินๆเลยแล้วก็ได้ความรู้ไปด้วย นะอักษรวาวนะฮะไม่ว่าจะเป็นสระใดก็ตามวาวฟัตฮาวะวาวกัสราวีวาวฎอมมาวู นะครับหรือจะเป็นตัวสะกดนะ เอาอิว อูแต่เป็นตัวสะกดนะครับก็จะทำมีการอะไรครับมีการหูปากเกิดขึ้นวัตตรอ แต่ทีนี้ไปตีกับตัวอะไรเอ่ยตีกับตัวตะ นะตัวตา นะครับเพราะฉะนั้นจังหวะของมันนี้นะครับก็เรียกว่าตัวตาเนี่ย มีสิฟัตอะไรเกิดขึ้น1ชิด1ฮัมซุนพ่นลม2ชิดดะตุนเสียงแน่น3อิสติฟานเสียงตรง4อินฟิตาเสียงผอม5อิสมัตมีเยื่อใหญ่ โดยเฉพาะลักษณะที่อะไรเอ่ยมาชาอัลลอฮ์ ลักษณะที่สองเสียงแน่น นะครับมันจะต้องมีการอัดแน่นที่ฐานเกิดของมันโดยเอาปลายลิ้นไปจรดที่โคนฟันค้างเอาไว้ก่อนวัตเต วัตเต วัตเตรอเพราะว่ามันไม่ใช่อักษรเสียงหลวมเนี่ย นะครับนะตัวตาเนี่ยนะครับนะตาปอลอคอฟอปลายลิ้นจรดโคนฟันพอพานพ้นลม โอเค มาชาอัลลอฮ์และก็เป็นอักษรเสียงแน่นด้วยนะ เป็นอักษรเสียงแน่นด้วย อิดกอมชัมซียะ <laughs> เน้นธรรมดามาชาอัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลลาห์ชัดดามุมกินโอ้โหเป็นยังไง มากันนะข้อมูลปึ๊กเลยทีเดียวนะ คุณเยาวเรศนะครับแล้วก็มาต่อของเรา อัลฮัมดุลิลลาห์อิซฮาชัมซียะอิดกอมชัมซียะนะ วัตตะรอสำคัญนะสำคัญก็คืออะไรครับนะตัวตานี้จะต้องมีการอัดแน่นก่อนนะ يخرج من بين الصلب والترائب มัดวาญิบพี่น้องที่เคารพทั้งหลายครับมัดวาญิบ มัดวาญิบ วห้า ยาวอยู่ที่5 หะเราะกัตไม่เกิน6นะอักษรฮัมซะห์นะฐานเกิดอยู่ที่ลอคอลึกสุดของลำคอ ลอคอลึกสุดของลำคอมาชาอัลลอฮ์แล้วก็ตัวบาพี่น้องที่เคารพทั้งหลายครับมาแล้วจังหวะการอะไรครับการสะท้อนเสียง จังหวะการสะท้อนเสียงฐานเกิดอยู่ที่ปอสะ ปอสะหมายถึงริมฝีปากมีการสะท้อนเสียง เดี๋ยวทบทวนกันครับ3เที่ยว يخرج من بين الصلب والترائب يخرج من بين الصلب والترائب يخرج من بين الصلب والترائب صدق الله العظيم จบลงไปในอายะที่7ของเราอัลฮัมดุลิลลาห์พี่น้องที่เคารพรักทั้งหลายครับ ในช่วงนี้ไปรับฟังเสียงอาซานและไปละหมาดซุบฮีกันก่อนช่วงที่2มาพบกันในช่วงเปิดสายนะครับนะอินชาอัลลอฮ์ช่วงนี้ขอเรียนเชิญทีมงานของเราครับ